ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เท่าที่มีการค้นพบ และพบเจอมาบนโลกใบนี้ ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่แอมฟิโคเลียส แอมฟิโคเลียสเป็นไดโนเสาร์โซโรพอดกินพืชที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาในประวัติศาสตร์ โดยนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันอาศัยอยู่ราว 145-161 ล้านปีก่อน โดยความยาวของมันอยู่ที่ประมาณ 58 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 122 ตัน โดยกระดูกสันหลังของมันชิ้นหนึ่งยังมีขนาดถึง 2.5 เมตร อย่างไรก็ตาม ยังมีนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าขนาดของมันใหญ่เกินจริง ซึ่งถ้ามีไดโนเสาร์ที่ใหญ่ขนาดนี้จริง แสดงว่ามันจะต้องกินอาหารที่เยอะมากๆ จนส่งผลทำให้ระบบนิเวศไม่สมบูรณ์อย่างแน่นอน 9. Rafflesia หรือบัวผุด เป็นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ โดยเป็นกาฝากชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนรากของพืชจำพวกสกุลเครือเขาน้ำ จุดเด่นของมันก็คือดอกที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินขนาดใหญ่เพียงดอกเดียว และมีกลิ่นเหม็นมาก เส้นผ่าศูนย์กลางของบัวผุดที่ใหญ่มากๆ อาจจะกว้างถึง 100 เซนติเมตร ซึ่งเราสามารถหาชมบัวผุดนี้ได้ในประเทศไทย เช่น อุทยานแห่งชาติห้วยยาง ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรืออุทยานแห่งชาติเขาศก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเอง 8. อาร์เจนตาวิส นกแร้งยักษ์ที่อาศัยอยู่บริเวณเทือกเขาแอนดีสในอเมริกาใต้ ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ราว 5-8 ล้านปีก่อน โดยเป็นหนึ่งในนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความยาวของปีกของมันอาจจะกว้างได้ถึง 7 เมตร และมีน้ำหนักตัวมากถึง 72 กิโลกรัม ส่วนอาหารของเจ้านกชนิดนี้ก็คือสัตว์จำพวกหนู ซึ่งคาดว่าหนูในสมัยนั้นอาจจะตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยทีเดียว 7. ขนุน อีกหนึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยสำหรับตำแหน่งผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่ผลไม้อื่นที่ไหนไกล แต่เป็นขนุนที่คนไทยเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ด้วยขนุนลูกที่ใหญ่มากอาจจะมีความยาวถึง 90 เซนติเมตรและมีเส้นรอบวงมากถึง 50 เซนติเมตร 6. ถ้ำเซนดอง นี่คือถ้ำที่เกิดจากกระแสน้ำไหลที่กัดเซาะอยู่เบื้องล่างจนเกิดเป็นสภาพแวดล้อมที่น่าอัศจรรย์ โดยถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติในประเทศเวียดนาม ได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกและได้รับการยอมรับว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในโลก โดยห้องโถงของถ้ำแห่งนี้มีความยาวกว่า 5 กิโลเมตร สูง 200 เมตร และกว้าง 150 เมตร 5. ไททันโอโบอา งูยักษ์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบโดยคณะวิทยาศาสตร์สาขาบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยโทรอนโต โดยจัดอยู่ในจำพวกงูเหลือมและงูหลาม แต่มีลักษณะพฤติกรรมคล้ายกับงูอนาคอนดา ด้วยการหากินจะหากินในน้ำ มันจะล่าปลาและจระเข้เป็นอาหาร ไททันโอโบอาอาศัยอยู่บนโลกราวๆ 58-61 ล้านปีก่อน ความยาวโดยเฉลี่ยของเจ้าไททันโอโบอาคือ 13.5 เมตร หรืออาจจะยาวถึง 15 เมตร และอาจจะหนักถึง 2.6 ตัน ซึ่งถ้าเทียบกับงูหลามที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันก็ยังคงมีความยาวเพียง 7.5 เมตรเท่านั้น 4. เห็ดยักษ์ เจ้าเห็ดยักษ์นี้มีชื่อเรียกยากๆว่าอามิลาเรีย ออสโตเย โดยหากเราไม่ได้นับเรื่องปริมาตรแล้วล่ะก็เห็ดยักษ์ที่ถูกค้นพบในปี 1988 บริเวณป่าบลูเมาน์เทนรัฐโอเรกอนนี้ ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีตัวเห็ดขนาดใหญ่ยักษ์โผล่ขึ้นมาบนพื้นดิน แต่ระบบรากของมันที่ชอนชัยไปตามรากต้นไม้ต่างๆที่เชื่อมต่อกันอยู่ใต้ดิน มีขนาดความกว้างถึง 8.4 ตารางกิโลเมตร แน่นอนว่าคงไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนบนโลกจะแผ่ขยายได้กว้างใหญ่ขนาดนี้อีกแล้ว 3. แมงป่องทะเลยักษ์ นี่คือสัตว์ขาปล้องที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยอาศัยอยู่บนโลกของเรา มันอาศัยอยู่บนโลกของเราราว 390 ล้านปีก่อน ด้วยขนาดฟอสซิลของก้ามที่พบมีความยาวถึง 46 เซนติเมตร ซึ่งคาดว่าเจ้าสัตว์ทะเลชนิดนี้น่าจะมีความยาวถึง 2.5 เมตร หรือพอๆกับจระเข้ตัวเต็มวัยตัวหนึ่งเลยทีเดียว 2. เควทซาโค นกยักษ์ที่เป็นตำนานมังกรของชนเผ่าแอสเท็กที่ดูเหมือนจะเป็นตำนานซะมากกว่าเรื่องจริง แต่หลายๆคนก็เชื่อว่ามันมีอยู่จริงและอาศัยอยู่ในยุค 66-68 ล้านปีก่อน โดยถือว่าเป็นสัตว์ปีกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ความกว้างของปีกของพวกมันคือ 12-15 เมตร และอาหารของพวกมันก็คือซากศพของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กนั่นเอง 1. วาฬสีน้ำเงิน เรามาปิดท้ายกันด้วยสัตว์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับยุคไหนๆก็ตาม วาฬสีน้ำเงินก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดี ด้วยความยาวตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบคือ 56 เมตร และเมื่อโตเต็มที่มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 100-200 ตันเลยทีเดียว แค่ลิ้นของมันก็หนักพอๆกับช้างเชือกหนึ่ง หัวใจของมันมีขนาดพอๆกับรถยนต์ เส้นเลือดบางเส้นกว้างพอที่มนุษย์จะลงไปว่ายน้ำได้ แถมครีบหางก็กว้างกว่าปีกเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก เรียกได้ว่ามันใหญ่โตยิ่งกว่าไดโนเสาร์ตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเสียอีก
JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.